ในวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องที่ 2 ในประเด็นของพัฒนาการชนชาติไทย โดยวันนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในดินแดนประเทศไทย และอิทธิพลที่มีต่อสังคมไทย ในดินแดนประเทศไทยก็จะมีอาณาจักรอยู่มากมายนะคะ ก็จะมีการพัฒนาจากชุมชนเป็นบ้านเมืองเป็นแคว้น แล้วก็เป็นอาณาจักรในไทย จากนั้นนะคะ อย่างเช่นอาณาจักรทวารวดี ในเอกสารจีนก็จะเรียกว่าโถโลโบตี้นะคะ อาณาจักรละโวในภาคกลาง ภาคใต้ก็อย่างเช่นอาณาจักรตามพรลิง ก็ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลิกอนะคะ อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรในภาคเหนือก็อย่างเช่นอาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรล้านนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อย่างเช่นเจนละ อาณาจักรโคตบูรณ์ คราวนี้เรามาดูอาณาจักรแรกนะคะ ที่เป็นอาณาจักรในภาคกลาง ก็จะมี ช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 นะคะ อาณาจักรทวารวดีก็นับว่าเป็นอาณาจักรโบราณที่มีหลักฐานชัดเจน คำว่าทวารวดีเนี่ยก็จะปรากฏในหลักฐานบันทึกการเดินทางของจีน ที่เรียกว่าโถโลโบตี้นะคะ ก็จะสันนิษฐานว่าเป็นอาณาจักรของชาวมอญ ครอบคลุมพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยา หลักฐานที่ค้นพบก็น่าจะมีศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่บริเวณจังหวัดนครปฐมหรือสุพรรณบุรีว่าลพบุรีนะคะ ก็จะมีหลักฐานนะคะ มีการขุดพบหลักฐานทางโบราณคดี เช่น ลูกปัดนะคะ เหรียญเงินนะคะ หรือว่าเครื่องปั้นดินเผานะคะ พบธรรมจักรศิลา พระพุทธรูปนะคะ หรือเหรียญเงินนะคะ สมัยทวารดีที่มีอักษรภาษาสันสกฤต จารึกว่าศรีทวารวดี สวรณปุญญะ แปลว่าบุญของผู้เป็นเจ้าแห่งทวารวดีนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความเจริญด้านการค้า อาณาจักรทวารวดีนะคะ ในแผนที่เนี่ยก็จะเป็น พื้นที่นะคะของ อิทธิพลของอาณาจักรทวารดีนะคะ อาณาจักรทวารวดีก็จะปกครองด้วยกษัตริย์แบบสมมุติเทพ นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท เราก็จะสังเกตได้จากการที่มีการขุดพบธรรมจักรกวางหมอบเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็สันนิษฐานว่ารับผ่านจากพ่อค้าหรือว่าพราหมณ์นะคะ กษัตริย์ละโวเนี่ยนะคะ ในอาณาจักรทวารดีได้ส่งพระธิดาก็คือพระนางจามเทวีไปครองแคว้นหริภุญชัยในภาคเหนือด้วยนะคะ ก็ทำให้ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากละโวเป็นแบบให้กับทวารวดี เช่น เจดีย์วัด กู่กุดจังหวัดลำพูนนะคะ เอาละเราก็จะมา ดูร่องรอยหลักฐานอื่นๆนะคะ ของอาณาจักร อีกหนึ่งอาณาจักรของภาคกลางนะคะ นั่นก็คืออาณาจักรละโว อาณาจักรละโวเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 ในเอกสารจีนก็จะเรียกละโวว่านะคะเมืองละโวว่าหลอหูนะคะหรือว่าหลอฮัก มีอาณาเขตครอบคลุมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกศูนย์กลางก็คืออยู่ที่ละโวนะคะปัจจุบันก็คือลพบุรีนะคะ ละโวเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดีนะคะมีการรับว่าอารยธรรมจากอินเดียนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทแล้วก็มหายานนะคะแล้วก็จะมีความเชื่อพื้นเมืองมีการบูชาบรรพบุรุษต่อมาเนี่ยนะคะก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรขอมในพุทธศตวรรษที่ 16-18 ภายหลังการขยายอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่1นะคะแห่งอาณาจักรขอมแล้วก็จะมีการนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ มรดกที่สำคัญนะคะก็คือพระปรางสามยอดพระพุทธรูปนาคปกนะคะหรือว่าเทวรูปพระนารายณ์ ต่อมาภายหลังอาณาจักรละโวเนี่ยนะคะก็จะถูกผนวกให้เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นร่องรอยนะคะของอาณาจักรขอมในบริเวณประเทศไทยนะคะก็อย่างเช่นปราสาทเมืองสิงห์ที่จังหวัดกาญจนบุรีศาลตาผาแดงจังหวัดสุโขทัยนะคะพระปรางสามยอดที่ลพบุรีหรือว่าปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีร่องรอยอื่นๆอีกยกตัวอย่างเช่นอโรคยาศาลนะคะหรือว่าโรงพยาบาลก็จะสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7มีพระพุทธรูปปางนาคปรกที่เราได้คุยกันมาสักครู่นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีศาสนสถานอื่นๆที่แสดงให้เห็นถึงการประกอบพิธีกรรมของศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาฮินดูหรือว่าศาสนาพุทธนิกายมหายานอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอาณาจักรละโวนะคะเอาละคราวนี้เราก็จะไปที่อาณาจักรของภาคใต้กันบ้างนะคะอาณาจักรของภาคใต้นะคะที่สำคัญก็คืออาณาจักรตามพรลิงนะคะก็จะราวช่วงพุทธศตวรรษนะคะคุณครูขอปรับนิดนึงนะคะ อาณาจักรตามพรลิงเนี่ยก็จะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่7นะคะถึงพุทธศตวรรษที่19เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาปรับนิดนึงนะคะพุทธศตวรรษที่7นะคะถึงพุทธศตวรรษที่19นะคะซึ่งนะคะก็จะเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ หลายปีเหมือนกันนะคะ จากหลักฐานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกนะคะหรือว่าพงศาวดารต่างๆก็จะกล่าวว่าอาณาจักรตามพรลิงเนี่ยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญด้านการค้าเป็นเมืองท่าของพ่อค้าอินเดียมีการติดต่อกับชุมชนพ้นทะเลนะคะต่อมาเนี่ยอาณาจักรตามพรลิงก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราช อาณาจักรตามพรลิงเนี่ยนะคะก็จะมีอาณาเขตครอบคลุมภาคใต้ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ตลอดจนแหลมมลายูอาณาจักร ตามพรลิงก็จะมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชแบบสมมุติเทพนะคะในสมัยที่ตกเป็นเมืองขึ้นของศรีวิชัยก็จะนับถือพระพุทธศาสนาแบบมหายานในสมัยที่ได้เอกราชนะคะก็จะนับถือศาสนาพุทธเถรวาทแบบลังกาวงศ์ซึ่งรับมาจากลังกานะคะต่อมาภายหลังเนี่ยนะคะพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างลังกาเนี่ยก็ได้ประดิษฐานในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรล้านมานะคะนักเรียนก็ น่าจะยังคงจำได้นะคะว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะก็ได้ ส่งให้คนเนี่ยนะคะไปนิมนต์พระสงฆ์จากอาณาจักรศรีวิชัยจากอาณาจักรนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สุโขทัยก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานให้คนไทยนับถือศาสนาพุทธมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ต่อมาภายหลังนะคะอาณาจักรตามพรลิงเนี่ยก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วต่อมาภายหลังก็ถูกผนวกให้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะคะที่บอกว่าครอบคลุมในบริเวณภาคใต้ยาวสุดมาจนถึงแหลมมลายู อีกหนึ่งอาณาจักรที่สำคัญของภาคใต้นะคะก็คืออาณาจักรศรีวิชัยก็จะราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยก็จะปรากฏในเอกสารของชาวจีนนะคะชื่อว่าซิลิโฟชินะคะก็จะมีอาณาเขตครอบคลุมภาคใต้นะคะยาวไปจนถึงเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะชวาในประเทศอินโดนีเซียนะคะสำหรับศูนย์กลางเนี่ยนะคะก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะบ้างก็บอกว่าอยู่ที่อำเภอไชยาสุราษฎร์นะคะเพราะว่าพบโบราณสถานสำคัญก็คือพระบรมธาตุไชยานะคะซึ่งปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยแหละค่ะนะคะแต่ว่าก็จะมีบางคนสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ที่เมืองปาเลมบังเกาะสุมาตราบนเกาะชวาแล้วก็บนเกาะชวาของประเทศอินโดนีเซีย เพราะว่าพบโบราณสถานที่สำคัญก็คือบรมพุทโธนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักประวัติศาสตร์หลายท่านก็สันนิษฐานว่านะคะอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยน่าจะเกิดจากการรวมกลุ่มเมืองเพื่อประโยชน์ทางการค้า เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายูนะคะก็จะเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ คราวนี้ค่ะอาณาจักรศรีวิชัยก็จะมีการปกครองแบบกษัตริย์แบบสมมุติเทพเหมือนกับอารยธรรมอินเดียมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะแล้วก็มีการนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานนะคะแล้วก็มีการเผยแผ่ศิลปะแบบศรีวิชัยเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆนะคะศิลปะที่สำคัญก็อย่างเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะที่ ปรากฏอยู่ในภาพนี้นะคะ อันนี้ก็คือ บุรพุทโธนะคะพุทธศาสนสถานศูนย์กลางนะคะที่มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคของอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ อันนี้ก็ ปัจจุบันก็อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย อันนี้ก็ในสีเขียวที่นักเรียนเห็นนะคะก็เป็นพื้นที่ของอาณาจักรศรีวิชัยคราวนี้เรามาดูนะคะอาณาจักรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะเป็นอาณาจักรสำคัญก็คืออาณาจักรโคตบูรณ์นะคะก็จะราวพุทธศตวรรษที่ 11-15 อาณาจักรโคตบูรณ์เนี่ยก็จะถือกำเนิดในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับทวารวดีนะคะเรื่องราวของอาณาจักรโคตบูรณ์เนี่ยจากตำนานอุรังคธาตุก็จะกล่าวว่าเมืองโคตบูรณ์เนี่ยตั้งอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงบริเวณท่าแขกเมืองเก่าในประเทศลาว อาณาจักรโคตบูรณ์มีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยแล้วก็ประเทศลาวนะคะก็จะสันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมหรือว่าท่าแขกเก่าในประเทศลาว อาณาจักรนี้นะคะผู้คนก็จะนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทก็จะมีความเชื่อพื้นเมืองเกี่ยวกับการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการบูชาพญานาคมีศาสนสถานที่เก่าแก่ที่สุดก็คือพระธาตุพนมที่บรรจุอุรังคธาตุนะคะของพระพุทธเจ้า แต่ว่าต่อมาภายหลังนะคะอาณาจักรโคตบูรณ์ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้างหรือประเทศลาวในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็น อาณาจักร โคตบูรณ์ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะนักเรียนอิทธิพลของอาณาจักรโบราณที่มีต่อสังคมไทยมีอะไรกันบ้างนะคะ ด้านที่1ค่ะซึ่งถือว่าเป็นอิทธิพลที่มีมากที่สุดก็คือเรื่องของศาสนาแล้วก็ความเชื่อนะคะนั่นก็คือ การนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากอินเดียซึ่งเป็นศาสนาที่เข้ามาก่อนพุทธศาสนาก็จะมีอิทธิพลยกตัวอย่างเช่นนะคะบทบาทในราชสำนักนักเรียนก็จะเห็นว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีบทบาทก็เยอะเลยทีเดียวนะคะมีการประยุกต์ร่วมกับพระพุทธศาสนามีมรดกทางวัฒนธรรมของอาณาจักรโบราณ เรามาดูนะคะจากภาพนะคะในเรื่องของอิทธิพลในราชสำนักนะคะหรือพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือในเรื่องของ พิธีกรรมของส่วนบุคคลนะคะก็จะเห็นได้ว่าแนวปฏิบัติของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะก็จะมีการเอามาประยุกต์ใช้ในพระพุทธศาสนาเหมือนกันที่ครูพูดถึงนะคะประยุกต์ใช้ร่วมกับพุทธศาสนาอย่างภาพนักเรียนก็จะเห็นว่าพระสงฆ์กำลังเจิมเจ้าสาวอยู่ใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็ยังมีร่องรอยของ สถาปัตยกรรมที่ยังหลงเหลือมานะคะก็ให้เราได้ ศึกษาจนถึงทุกวันนี้นะคะอันนี้ก็คือ อารยธรรมของขอมนะคะหรือว่าของอาณาจักรละโวอย่างเช่นศาลตาผาแดงที่สุโขทัยพระปรางสามยอดที่ลพบุรีนะคะหรือว่าปราสาทหินพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากศาสนาความเชื่อที่กล่าวมาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นพราหมณ์ฮินดูนะคะคราวนี้ก็จะมาดูเรื่องของพระพุทธศาสนาบ้างนะคะในสมัยสุโขทัยก็จะรับพุทธศาสนานะคะ แล้วก็จะมีศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมจากนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็จะกลายเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่นักเรียนเห็นในภาพนี่คือพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชโปรดให้สร้างไว้ที่ดงตาลวันธรรมดาพระองค์ก็จะออกว่าราชการถ้าเป็นวันพระก็จะให้พระสงฆ์เทศนาสั่งสอนประชาชน ว่าทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะก็เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยก็จะเป็นร่องรอยของ พระพุทธศาสนาที่หลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ คราวนี้เรามาดูรูปแบบการปกครองบ้างอาณาจักรโบราณในประเทศไทยก็จะมีรูปแบบการปกครองจากอินเดียส่งผลให้มีระบอบ กษัตริย์มีพิธีกรรมแล้วก็รูปแบบการปฏิบัติต่างๆจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของภาษาแล้วก็กฎหมายจากหลักฐานก็จะพบว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยนะคะในดินแดนประเทศไทยก็จะใช้ภาษาต่างๆภาษาบาลีสันสกฤตปาละวะมอญเขมรและกฎหมายจากอินเดียกฎหมายพื้นเมืองก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ ให้เข้ากับในยุคสมัยต่างๆ ในด้านของศิลปะผลงานประติมากรรมสถาปัตยกรรมของอาณาจักรโบราณนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานที่สร้างขึ้นที่อุทิศให้กับพระพุทธศาสนาก็จะมีรูปแบบศิลปะหลากหลายก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะพระปฐมเจดีย์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นร่องรอยของอาณาจักร ทวารวดีนะคะเจดีย์วัดช้างล้อมอันนี้ก็จะเป็นสุโขทัยเสมาหินเมืองฟ้าแดดสูงยางก็จะเป็นร่องรอยของทวารวดี ที่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็มีให้เราศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ เรามาดูประเด็นทบทวนความรู้อาณาจักรโบราณในดินแดนประเทศไทยมีอิทธิพลต่อสังคมไทยในเรื่องใดมากที่สุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของศาสนาและก็ความเชื่อ ประเด็นที่2ที่ตั้งของแคว้นตามพรลิงตรงกับบริเวณใดในปัจจุบันก็คือนครศรีธรรมราชประเด็นที่3ตัวอย่างอิทธิพลของอาณาจักรขอมที่ปรากฏอยู่ในดินแดนประเทศไทยนะคะมีอะไรบ้างมีมากมายใช่ไหมคะปราสาทหินแบบลพบุรี